แกะกล่องนะครับ อันนี้ เวอร์เนียตัวแรกในชีวิต นี่ครับ โอ้โห กล่องสวยเลยนะ Total นะครับ นี่ ตัวนี้6นิ้วนะครับ โอ้โห ภายในกล่อง มีซองกันชื้นด้วย อันนี้เป็นถ่านนะครับ เอาไว้ใส่ตัวนี้ กันน้ำ IP54 นะครับ ไว้ขันน็อต นี่ไขควงไว้เปลี่ยนถ่านนะครับเนี่ย โอเค แล้วก็ เอาถ่านเม็ดกระดุมใส่นะครับ โอเค ติดแล้วครับ ใส่ถ่านเข้าไปแล้วเนาะ ก็ประกอบเข้า น็อตใส่เหมือนเดิม ใส่ถ่านแล้วก็ประกอบเข้าเหมือนเดิมนะครับ โอเค นี่ครับใช้ได้ละ ใส่ถ่านเข้าไปนะครับ แล้วก็ดึงปึ๊บ โอ้โห เป๊ะเลยอ่ะ แล้วงานดีมากครับดู เดี๋ยวไปลองวัดตัวปากท่อไอเสียรถ MT-09 ดูนะครับ โอเค อันนี้ก็เป็นท่อ Akrapovic นะครับ เดี๋ยวเรามาวัดดูนะครับ มันเป็นปากเฉียงเนาะ ประมาณ 62 นะครับ ประมาณนี้ อันนี้เป็นโช้คของ MT-09 นะครับ ประมาณ 48 นะครับ ประมาณนี้ โอเค ตัวปากท่อจะอยู่ประมาณ 58 นะครับ เกือบ 59 เนาะ ก็วัดได้โอเคเลยนะครับ 58 เกือบ 59 อันนี้ตรงปากท่อเลยนะ ท่อแบบ รวมๆนะ เข้าได้ เผื่อเราอยากทำจุกลดเสียงใช่ไหมครับ ก็ประมาณนี้ ก็ประมาณ 57 เกือบ 58 นะครับ เผื่ออยากทำจุกลดเสียงเนาะ โอเค ประมาณ 58 ประมาณนี้นะครับ โดยรวมก็ใช้งานได้ดีนะครับนี้ลองมาเทสดู แล้วก็อีกอันนึงวัดความลึก ประมาณนี้ ตัวนี้เป็นการวัดความลึก นี่ครับ ความลึกของตัวชิ้นงานที่เราจะเอาไปตัดแต่งอะไรแบบนี้นะครับ ก็แทงลงไปได้นะครับ อันนี้ก็ประมาณ 30 มิลอย่างนี้นะครับ นี่ เห็นไหม ก็แทงลงไปได้นะครับ ใช้งานได้โอเคครับ ลองเทสดูแล้วนะครับ อันนี้จะเอาไว้ใช้เผื่อวัดลูกปืนมันชอบหลวมนะครับ เวลาผมออกทริปเงี้ย ลูกปืนล้อนะครับ ก็ นี่ผมสั่งลูกปืนล้อตัวเบอร์พิเศษมา ก็เดี๋ยวมาลองวัดดูก็ได้ ตัวนี้มันอยู่ประมาณ 6301 ไซส์ 1 นะครับ บวก 0.5 มิลนะ โอเค นี่ลองวัดลูกปืนดู 6301 ประมาณนี้ครับ ก็วัดได้โอเคนะ 37.52 นะครับ วัดวงในก็อย่างนี้นะครับ วัดวงใน ประมาณนี้ ลูกปืนเบอร์พิเศษเพื่อลูกปืนล้อหลวมนะครับ ถ้าเบ้าลูกปืนล้อหลวมก็ใช้เป็นตัวนี้นะครับ อันนี้ลองมาวัด กับเวอร์เนียร์ตัวนี้ให้ดูนะครับ ประมาณนี้นะครับ นี่ก็จะเป็นลูกเดิมของ Raider 150 นะครับ ของผม ที่คว้านออกมาเนาะ อันนี้เอาออกเลยนะครับ เพราะว่าลูกเป็นรอย ตัวนี้ลูกเดิมจะอยู่ประมาณ 62 มิลนี่ครับ เป๊ะๆเลยนะครับ เกินมานิดหน่อย เกินมานิดหน่อยนะครับ อันนี้ 62 มิล ลูกเดิมนะครับของ Raider ประมาณนี้นะครับ ถือว่าใช้งานได้ดีนะครับเนี่ย เห็นไหม ลูกสูบ Raider 150 เดิมๆ 62 มิล ถ้า CBR น่าจะ 63 มิลนิดๆนะครับ ตัวนี้ 62 ประมาณนี้ ครับ เดี๋ยวมาลองวัดตัว วงในนะครับของตัวคอท่อ ตัวนี้เป็นท่อ Akrapovic นะครับ ท่อ Akrapovic ของ MT09 นะครับ เป็นคอวน ก็วัดแบบนี้นะครับ อยู่ประมาณ 49 นะครับ เกือบ 50 เนาะ ถ้าวงนอกก็อยู่ประมาณ นี่ครับ 52 ประมาณนี้นะครับ อันนี้ของรถ เล็กผมนะอันนี้รถเรเดอร์ ตัวนี้ 2 นิ้ว เป็นปลาย 2 นิ้วเนาะ คอตัวนี้ 51.53 นะครับ ตัวนี้ 52 52.20 ประมาณนี้นะครับ ก็ถือว่าใช้งานได้โอเคนะครับ ตัวนี้ เนื้องานก็ดีนะครับ เป็นสแตนเลสเนาะ แล้วก็เป็นดิจิตอลด้วยนะครับ อันนี้ปุ่มเปิดปิด อันนี้เซตนะครับ ให้กลับเป็นศูนย์เหมือนเดิม ก็อุปกรณ์มีประมาณนี้นะครับ ก็ถ้าใครสนใจนะ เดี๋ยวผมจะ แปะลิงก์ไว้ให้นะครับ อันนี้ถือว่าโอเคเลยนะ ลองมาวัดนู่นนี่นั่นดูนะครับ หรือว่าวัดขนาด ความยาวของตัวน็อตก็ได้นะครับ หรือว่าพวกอะไหล่ต่างๆที่เรา ต้อง milling หรือว่ากลึงอะไรแบบนี้นะครับ กล่องก็สวยนะครับ ดูโลโก้เป็นสีโครเมียมด้วยนะครับ ก็ถ้าใครสนใจเดี๋ยวแปะลิงก์ไว้ให้นะครับ